คุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้คุณกำลังรับชมช่องฟิล์ม Film นะครับ คือตอนนี้ผมจะมา เล่นเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะเล่นเซิร์ฟเวอร์โอเค ต่อไปเอาเซิร์ฟเวอร์ไหนดีครับเซิร์ฟเวอร์นี้ อ่ะ รอไปครับ หนีมาแล้ว หนึ่ง ไม่ต้อง เอ้ย นะ แป๊บนึงครับ นะ โอเคตอน จะมาเล่นแบบไหนกันเลย แบบนี้ไม่เอาว่ะ แบบเนี้ย จะคลิกเข้าไปเลย หรือว่าปลดล็อกอยู่ครับ ไม่แน่ไม่แน่ นะ อันนี้ไม่เคยเล่นอ่ะไปลองเลย ตอนนั้นผมเสียปูมันผัก มันหักครับ9 ถึง 10
ไปนั่ง ที่บันไดปีศาจ
แป๊บนึงครับรอก่อน โอเคครับ นี่คือการสร้างใช่ไหม สร้างอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะคนมันไม่รู้ เขาให้สร้างอะไรกัน เขาสร้างโอ้โหอะไรอ่ะ เขาให้สร้างอะไร8เอ๊ะ เป็นที่นับถอยหลังเหรอ วาย มันให้เล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเหมือนโซแซนเลย9 ส่วน 17แล้ว รู้สึกทำไมตอนอยู่บนไม้มันอืดอืดอ่ะ โอ้โห โอ้ ว้าว นึกว่าโดนทับ อะไรกันเนี่ย เว้ย ช่วยด้วย อ้าว ช่วยด้วย โอเค อะไรวะ เพแนว อะไรไม่รู้ครับ7อยู่8 8แล้ว ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหรือยาวไม่รู้ครับ4 นาทีแล้วครับ10โอเคเริ่มสตาร์ท เอ้า ไม่ไปอ่ะอีก5 4 3 2 1โอเคมาละ เฮ้ยไม้เหมือนโซแซเลยอ่ะ ถ้าคนไม่เชื่อลองเล่นดูสิครับ เดี๋ยวอันนี้จะเปลี่ยนสี บาย มาช่วยด้วยตกอีกแล้ว โอ้มีอะไรเนี่ย ไม่โอ้โหไม่ได้ อ้าย มันให้เล่นอะไรกันเนี่ย
เกมก็ตาม
1 2 3อะไร โอ้โห เอ้ย อ่ะ5แล้ว คือ อย่าโอ้ เฮ้ยอ้า โอ้โหคนนั้นไม่รู้ เพิ่งเล่นนะครับเพิ่งเล่น เจ็บที่กระจก ห้าละห้าละ เอา7แล้วเหรอ แล้วว่าอะไรเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย ผมยังไม่มีไม้เลย นะ6แล้ว แน่ มันไปยากอะ ตอนนี้ไม่ใช่ทางผมนะ เฮ้ย เอ้า ถูกแล้วใช่ วายโอเคกลับเถอะ เดแมนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนะเอเดแมน โอเคครับ นี่ไม่เคยเล่นนะอะไร อย่าให้เป็นวาดรูปอะไรนะ วาดรูปนี่ไม่ชอบเอา11 12โอเคสตาร์ท มันไม่10 8 8 9 10 11 12โอเคสตาร์ทสิครับ ไปสิ3 2 1โอเคสุด แต่ไม่เป็นไร ปึ๊บโอเคอันนี้เขาอู้เจอ มาก็เจอเลย มาเจอเลยเดี๋ยว ก่อนนั้นมีของว่ะ ไปเอาของหน่อย รู้สึกว่าตอนนี้มันแหลกมากเลย อันนั้นก่อนคนอื่นครับ ว้าโอ้โห อย่ามีใครมาตีนะ โอเคมันไม่ตีเราอึ๊บ ว้า เล่นไม่ถนัดครับแบบ แค่ก็มันมีแค่นี้เลยครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย รู้สึกมันเงียบๆจังเลย น้องไม่มีใครนี่วะ เอ้ยเดี๋ยวมีกล่องเหรอ แต่กล่องพวกนี้เปิดไม่ได้หรอ โอเคครับโอ้ยติดใจอีก ไป เฮ้ย งานตั้งหอ โอเค แล้วเราทุบของเขาเยอะแต่เขาจะมาโทษเราครับเดี๋ยวเขามาแบน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่เอาเซิร์ฟเวอร์มารีวิวเฉย ครับ ตกลงไปแล้วตายนะ โดนแบนเลย ไม่แบนนะ อยู่นี่ ยอจะเป็นจะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย